ในฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองนะครับบอกว่าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิต และทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุทั้ง แยกจิตและวิญญาณ ทั้งข้อกระดูก และไขข้อกระดูก และสามารถวินิจฉัยความคิด และความมุ่งหมายในใจด้วย ในข้อนี้พระคำของพระเจ้าได้เปรียบเหมือนดาบ ที่ทิ่มแทงทะลุเข้าไป นะบางครั้ง คนที่อ่านพระคัมภีร์ก็อาจจะแป๊บในจิตใจ นะความหมายคืออย่างนั้น และทำให้เขาสำนึกในความผิดของเขา เขาก็มาสารภาพบาปต่อพระเจ้า นั่นความหมายของคำว่าวินิจฉัย ในสองเปโตรบทที่หนึ่ง ข้อที่ยี่สิบ ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด ได้บอกไว้ว่า ท่านทั้งหลายต้องเข้าใจข้อนี้ก่อน คือผู้หนึ่งผู้ใดจะตีความหมายคำของผู้เผยพระวจนะ ในพระคัมภีร์เอาเองไม่ได้ เพราะว่าคำของผู้เผยพระวจนะนั้น ไม่ได้มาจากความประสงค์ของมนุษย์เลย แต่มนุษย์กล่าวคำซึ่งมาจากพระเจ้า ตามที่พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงดลใจ พระคำของพระเจ้า มาทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ดลใจให้มนุษย์เขียนขึ้น ดังนั้นพระคัมภีร์ไม่ได้มาจากความคิดของมนุษย์แต่มาจากพระเจ้า ซึ่งจะตีความเองอธิบายเอง ไม่ได้ นี่สำคัญมากๆเพราะเป็นคำพูดของพระเจ้าเราจะไปแปลเปลี่ยนดัดแปลงพระคำของพระเจ้าไม่ได้ ดังนั้นเราต้องศึกษาให้เข้าใจความจริง ที่พูดไว้ในพระคัมภีร์ ว่าสิ่งที่พูดนั้นหมายถึงอะไร นี่จึงมีความสำคัญที่เราต้อง ศึกษาต้องอ่านต้องเรียนรู้พระคัมภีร์ พระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็คือพระเจ้า พระเจ้าให้พระคำของพระองค์มาถึงมนุษย์ทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ นั้นเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราก็อ่าน พระคำของพระเจ้าและพระคำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราฟังพระคัมภีร์เราก็ฟังพระเจ้าฟังพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อเราทำตามพระคัมภีร์เราก็ทำตามพระเจ้าและทำตามพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในสองติโมธีบทที่สามข้อที่สิบหกได้กล่าวไว้ว่า พระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า และเป็นพยาน โทษทีครับและเป็นประโยชน์ ในการสอน การตักเตือนว่ากล่าว การแก้ไขสิ่งผิด และการอบรม ในความชอบธรรม พระคำของพระเจ้า มีประโยชน์ นะมีประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการแก้ไขสิ่งที่ผิดและการอบรมในทางธรรมหรือทางพระเจ้า นะครับดังนั้นต้อง ให้ความสำคัญกับพระคัมภีร์ ในสดุดีบทที่สามสิบสาม นะข้อที่หกกล่าวว่า โดยพระ วจนะของพระยาเวห์ ฟ้าสวรรค์ก็ถูกสร้างขึ้นมา กับบริวารทั้งปวง ก็ด้วยลมพระโอษฐ์ของพระองค์ลมพระโอษฐ์ของพระองค์ ก็คือคำพูดของพระองค์ โลกถูกสร้างขึ้น นะและบริวารของโลกหรือสรรพสิ่งในโลกก็ถูกสร้างขึ้นเกิดขึ้น โดยคำตรัส ดังนั้นใน พระธรรมอีกข้อหนึ่ง นะครับในสดุดีเหมือนกันบอกว่า เพราะพระองค์ตรัสโลกก็เกิดขึ้นมา พระองค์ทรงบัญชา มันก็ ตั้งมั่นคง นั้นในหนังสือสดุดีได้พูดถึง เรื่องเกี่ยวกับพระเจ้า มากมาย และในบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อแปดสิบเก้า บอกว่าพระยาเวห์ทรงดำรงอยู่เป็นนิจพระวจนะของพระองค์ตั้งมั่นคงอยู่ในสวรรค์ พระวจนะพระโอวาท พระดำรัส ทรงเป็นอยู่เราได้อ่านมาในหนึ่งยอห์นเป็นอยู่ ในข้อนี้บอกว่าตั้งมั่นอยู่ในสวรรค์ นะตั้งมั่นอยู่ ตั้งมั่นอยู่เป็นนิจดำรงอยู่เป็นนิจ นะไม่มีการเสื่อมสลายสูญสลาย และในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับข้อสิบห้าบอกว่า พระองค์ทรงใช้พระดำรัสของพระองค์ไปยังแผ่นดินโลก พระวจนะ ของพระองค์วิ่งไปอย่างรวดเร็ว วิ่งไปในนี้ข้อนี้ว่าพระวจนะของพระองค์วิ่งไป ไปอย่างรวดเร็ว ในข้อที่สิบแปดในบทเดียวกันคือบทหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับบอกว่า พระองค์ทรงใช้พระวจนะของพระองค์ไปละลายมัน เสีย ทรงให้ลมของพระองค์พัด และน้ำก็ไหล นั่นหมายความว่าอะไรหมายความว่า พระดำรัสของพระเจ้านั้น นะ มีอำนาจมีฤทธิ์ ไปละลายน้ำแข็งนะให้ไหลหิมะก็ กลายเป็นน้ำนะครับ ใน ยอห์นบทที่สิบ ข้อสามสิบสี่ ถึงข้อที่สามสิบห้า บอกว่า พระเยซูตรัสว่า ในพระคัมภีร์ของท่านมีคำเขียนไว้ไม่ใช่หรือว่า เรากล่าวว่าพวกท่านเป็นพระ ถ้าคนที่รับพระวจนะของพระเจ้าได้ชื่อว่าเป็นพระ และจะฝ่าฝืนพระคัมภีร์ไม่ได้ การรับพระวจนะของพระเจ้า การรับนี้หมายถึงการรับมาไว้ในใจ แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามทำตาม ใน สดุดีนะครับบทที่หนึ่งร้อยสิบเก้าข้อสิบเอ็ดกษัตริย์ดาวิดได้พูดไปว่า ข้าพระองค์ได้เก็บรักษาพระดำรัสของพระองค์ไว้ในใจ เพื่อข้าพระองค์จะไม่ทำบาปต่อพระองค์ การรับ การสะสมไว้ในใจ ก็จะไม่ทำบาปเพราะอะไร เพราะว่า เราจะทำอะไร พระคำของพระเจ้าที่เราสะสมไว้ก็จะเตือนเราว่าทำสิ่งนั้น ได้ไม่ได้ ถูกต้องกับพระเจ้าหรือไม่ เมื่อเรามีพระคำของพระเจ้าเราก็จะรู้ว่า สิ่งนั้นไม่ถูกถ้าเราจะโลภ เราจำพระคำของพระเจ้าได้ว่าพระคำของพระเจ้าบอกว่าอย่าโลภเราก็ไม่โลภนะครับ ดังนั้นการสะสมพระคำของพระเจ้าจะด้วยวิธีใดก็ได้นะครับให้เราจำพระคำของพระเจ้า เราก็จะ ไม่ทำสิ่งที่ผิดต่อพระเจ้า ใน คำว่าในความหมายคำว่าพระที่เราอ่านไปใน ยอห์นบทที่สิบ นะครับข้อสามสิบสี่ สามสิบห้า ในนั้นคำว่าพระนั้นมีความหมายว่าอะไร ในหนังสือสดุดีนะครับบทที่แปดสิบสอง ข้อที่หกได้กล่าวไว้ว่า เราได้กล่าวว่าเจ้าทั้งหลายเป็น พระเป็นบุตร ของผู้สูงสุด เจ้าทุกคนนั้นแหละ ในข้อนี้บอกว่าพระ ก็หมายถึงบุตร ดังนั้นคนที่รับพระวจนะของพระเจ้า คนที่ทำตามพระวจนะของพระเจ้า เขาก็จะเป็นบุตร เป็นลูกของพระเจ้า ถ้าฟังคำของมารก็เป็นลูกของมาร ซึ่ง ในยอห์นบทที่แปดได้กล่าวไว้ อย่างนั้น ดังนั้น ในพระคัมภีร์ตอนนี้ความหมายคำว่าพระ ก็คือเป็นบุตรของพระเจ้าผู้ที่รับพระวจนะของพระเจ้าเป็นบุตรของพระเจ้า เป็นบุตรของพระเจ้าก็ มีชีวิตนิรันดร์ ในสวรรค์เป็นคนชอบธรรมมีชีวิตนิรันดร์ในสวรรค์จากโลกนี้ไปก็ไปอยู่ที่สวรรค์ นั้นการรับพระวจนะของพระเจ้า จึงเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับพระคัมภีร์ใช้ว่ารับ คือรับเชื่อและทำตามเราก็จะเป็น ลูกของพระเจ้า